วันนี้มาซื้อเห็ดค่ะ เป็นเห็ดละโงก น้องก็ไปหามา โอ้ สวยๆ มากเลยค่ะ มันละโงกจริงๆ มันมีหลากสีเลยนะคะเนี่ย ดูดิ มีสีออกส้มๆ แดงๆ ด้วย โอ้ สวยๆ ตูมๆ เนี่ย สังเกตง่ายๆ ถ้ามีรอยแมลงกินก็คือกินได้เนาะ สวยเยอะเลยค่ะ ดู โอ้ ฝีมือมากเลย เห็ดละโงก อันนี้เขาไปหาตรงไหนลูก
โอ้ย ไม่รู้บ่ หาตรงไหน
ทางป่าเลยกระเลงเวกไปบ่
เลยแหละ เออ ลักกี้เมียนนั่นแหละ
สวยๆ เลยค่ะ สดๆ จากป่า อันนี้สีขาวเหรอลุง อันนี้อะไร เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน อันนี้
อันนี้เห็ดอะไรคะ
ตะโมก
ตะโมก
เด้งอะ คิวทองแกตะโมก
ซาซิมก็เห็ดปลวกบ่
ไม่ เห็ดปลวก เห็ด นู่น เห็ดปลวกนี่เพิ่นจูด
แต่ตะโมกก็คือภาษาเขมรเราก็คือจอมปลวกเนาะ นี่ค่ะ โอ้ พี่เบนชอบแบบเนี้ยนี่ ดูดิ ทำไมมันสวยดีแท้นี่ อันนี้สวยมากเลย นี่น้องพลอยดู โอ้ เป็นร่มเลย นี่ สวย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  เดี๋ยวให้น้องเขาบรรจุก่อน
เดี๋ยวคล่องพอ
ไงเลย
นี่ดูดิ
ส่งไปเลย
จ้ะ
เจ้าครับ ตอนนี้ นี่เนี่ย เออ
ซาซิมหรือลุง
นึกเอาอย่างนั้น น่าจะเริ่มต้นหนึ่งอะ ละโงกមួយគ្នា
อ๋อ ดูอะ แค่อย่างเดียวเนาะ ตั้งหลายสีเนาะลุงเนาะ
หลายสีตั้ง ไม่รู้แบบไหน
ดูอะ
เออ
แล้วยังไง <laughs> เราจะไปหายังไงได้กินกับเขา
หาไม่ได้นั่นแหละ
ดูดิ โอ้ย สวยมากเลย ดูสีสัน
ได้แล้ว ถึงโลเลย ได้ไอ้นี่นี่สวยนี่
จ้ะ
ถึงโลเลยเนาะ
ถ้าได้ถึงก็ใส่ไปลูกอันตูมอ่ะ
ได้ นู่นเลยเขาเก็บหมดเลยนู่น
อยู่ข้างในอีกเนาะ เราก็เสียโอกาสในการกิน เพราะเราไม่กล้ากิน
ไม่เคย มันเอาไก่กินอยู่ใช่ไหม มีคุยสมๆ ลางๆ ลังโนกีไปลงไปกันทุกหน่อย ได้บัญมามือซีดนู่น เอานะ เคยตาด